สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่าย วันนี้แม่นมเอาบรรยากาศท้องไร่ท้องนามาฝากยามเช้าๆนะคะ ก่อนเก้าโมงนะคะ เพราะว่าแดดจ้ามากช่วงนี้ในฤดูร้อนแล้วเนาะ เข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เริ่มแล้วค่ะ ไปค่ะแม่นมจะพาไปดูพระอาทิตย์สวยๆนะคะ ไปกันค่ะ ทุ่งนากว้างใหญ่นะคะ เขียวชอุ่มมองไปทางไหนก็เย็นตาสบายใจนะคะ ไปทางไหนก็สดชื่นนะคะ เก็บมาฝากทุกท่านทุกคนแวะมาเยี่ยมชมกันสักแป๊บๆนะทุกท่านค่ะ เก็บมาฝากทุกท่านคนนะคะ ขอกำลังใจหน่อยหนึ่งนะคะ ทำคลิปค่ะ ไม่มีเวลาแล้ว เวลานี้นะจะลดเหลือเวลา เหลือเวลาเดียวไม่รู้จะปล่อยเวลาไหนนะคะ ก็ถ้าปล่อยเวลาไหนก็ขอกำลังใจหน่อยนะคะ เพราะว่าขึ้นอีกบ้านหนึ่งเนาะ ก็ประมาณว่าเออเหนื่อยมาก เหนื่อยเฉพาะเวลาที่เก็บคลิปแล้วมาอัดคลิปแล้วก็ปล่อยคลิปเท่านั้นเองนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่อยู่ด้วยกันมายาวนาน ขอบคุณน้ำใจอันล้นเหลือ อันล้นหลาม ซาบซึ้งน้ำใจของพี่ๆน้องๆมากค่ะ แล้วก็เก็บบรรยากาศ แอดก็เก็บผักบุ้งผักบึ้งไปตามภาษานะคะ เนาะ ชีวิตเราก็ไม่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 กินหรูอยู่แพงก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเอาบรรยากาศตรงนี้มาให้ชมกันนะคะ บรรยากาศกำลังจะเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ แต่เราก็เก็บเอามาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ นี่ค่ะ เขียวชอุ่ม แล้วก็มองไปทางไหนก็เย็นสดชื่นเนาะ เย็นสบายตานะคะ ก็พักสายตามั่งเนาะ บางทีก็อดหลับอดนอนประมาณนี้ เราก็ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้มาฝากทุกท่านทุกคน ขอให้ทุกท่านทุกคนแวะมาชมด้วยความเพลิดเพลินนะคะ มองไปรอบๆข้างนะ ด้วยความบันเทิงนะคะทุกท่านค่ะ ภาพมันจะแกว่งอะไรไปก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ เห็นไหม พระอาทิตย์โด่งแล้วค่ะ แอดก็ไปหลังบ้านเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่เก้าโมงนะคะ แปดโมงกว่าๆแค่นั้นเอง พอลงไลฟ์จากอีกบ้านหนึ่งก็เดินออกมาเก็บคลิปมาฝากพี่ๆน้องๆเรานะ ให้ชื่นชมว่าบรรยากาศสายๆเป็นยังไงนะ เก็บมาฝากทุกท่านทุกคนนะ แล้วก็แอดก็จะเดินเก็บภาพไปเรื่อยๆเรื่อยๆเก็บมาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ เอามาฝากให้เป็นขวัญตาขวัญใจพาชมทุ่งนา ท้องทุ่งนาแบบธรรมชาติ บ้านนอกบ้านนา แอดก็อยู่บ้านนอกนะคะ บ้านนอกบ้านนาจริงๆ เสียงนกเสียงอะไรเห็นไหม ได้ยินไหม เสียงข้างๆนี่แหละ อันนี้ไม่ได้เฟกอะไรนะ คือธรรมชาติจริงๆ เสียงนกเสียงอะไรก็อยู่ข้างๆนี่แหละ ข้างหลังเรานี่แหละเนาะ ก็อยู่กับธรรมชาติอะไรก็มันเป็นธรรมชาติเราเดเราไม่ได้สร้างเสริมแต่งเติมอะไรมันก็คือธรรมชาตินะคะ ฝูงนกฝูงอะไรก็บินสับจ่ายไปมาไปมานะคะ ไม่ว่ารอบเช้ารอบบ่ายนะคะนี่กำลังอัดเทปอยู่นี่นู่นฝูงนกอยู่ข้างๆนู่นนะนะข้างๆขวามือก็บินไปมาไปมาแต่เราแพนกล้องไปไม่ทันนะคะ ประมาณนี้เนาะ เห็นไหมคะดอกอะไรคะดอกผักบุ้งค่ะแอดก็เก็บผักบุ้งไปด้วยเนาะ เอามาประทังชีวิตนะคะแต่ละมื้อนะคะเก็บเอาไว้นะคะ เก็บเอาไปแช่น้ำไว้จะกินอะไรก็จัดการเลยนะ มีเส้นวุ้นเส้นมาม่าตรงนั้นก็ค่อยๆประทังชีวิตไปนะคะบางทีก็อยากกินอะไรที่ร้อนๆประมาณนั้นเนาะ ก็ไม่ว่ากันนะคะทุกท่านค่ะชีวิตบ้านๆอยู่ไม่ติดหรูไม่อยู่แพงก็ อ่าประคองชีวิตไปวันๆก็แค่นั้นเองเนาะให้ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะคะอันนี้แอดก็ สโลแกนของแอดก็ตั้งนมนานแล้วเนาะประมาณนี้นะมีอะไรก็เผื่อแผ่ซึ่งซึ่งกันและกันน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะเรามา หยิบจับอะไรก็ช่วยเหลือกันไปนะดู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 ใบยอดข้าวดิแม่คะนิ้งยังอยู่นะคะอันนี้คือที่เห็นแวบๆว่าๆนี่คือแม่คะนิ้งนะพวกนั้นก็ยังมีอยู่เนาะเพราะว่ามันยังเช้าอยู่นะ พื้นบนผิวดินก็ยังมีแม่คะนิ้งก็ก็เหมยขาบนั่นแหละก็ยังร่วงนะเห็นไหมเป็นเกล็ดแก้วแวววาวตรงนั้นอ่ะ นี่แอดก็เก็บมาฝากทุกท่านด้วยนะคะ ฝากชมด้วยความบันเทิงนะคะเป็นภาพศิลป์ต่อไปนะคะ เราก็จะเก็บมาฝากได้ยินไหมเอ่ยเสียงนกเสียงจักจั่นก็มาแล้วนะคือเสียงจักจั่นเสียงเตือนคือ เข้าสู่ฤดูแล้งอย่างเป็นทางการละก้าวมาแล้วนะ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เนาะวันที่สิบเอ็ดแล้วนะคะวันที่สิบเอ็ดแล้วนะคะก็ได้ยินเสียงธรรมชาติเลาะมาข้างหลังนะ แอดก็เก็บเอามาฝากทุกท่านนะคะ ดูด้วยความเพลิดเพลินบันเทิงตาและบันเทิงใจนะคะ ให้ขวัญและกำลังใจ เจ้าบ้านด้วยนะคะเก็บคลิปไปบ่นไปอย่างนี้แหละค่ะ เก็บมาฝากพี่ๆเพื่อนๆเรานะหวังว่าพี่ๆเพื่อนๆเราจะ อืม จะ ระดับหนึ่งเนาะเพราะความพอใจที่ว่าเขียวชอุ่มเอามาฝากทุกท่านทุกคนนะ ไอ้ก็ก็ก็จะเก็บมาฝากเรื่อยๆจนจนไร่นาตรงนี้ไอ้ข้าวตรงนี้เขาจะออกรวงอะนะ แต่ละคลิปแต่นั้นก็ไม่ซ้ำซ้อนเราก็ไปถ่ายทำเอาใหม่เก็บเอาใหม่ล้างเอาใหม่หมดนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่แวะมาเยี่ยมชมนะให้กำลังใจด้วยดีตลอดมาซาบซึ้งน้ำใจของพี่ๆน้องๆของเราตลอดมาและจะตลอดไปนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกเรื่องที่ ท่านกรุณาเมตตาแล้วก็เสียสละเวลาอันมีค่ามาเยี่ยมชมของแอดเนาะ แอดก็เช่นกันนะคะ แอดมีเวลาแอดก็จะมุดไปหลังบ้านนะจะไปช้าไปเร็วก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกท่านค่ะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนนะคะอยู่ตรงนี้เราก็ต้องเข้มแข็งนะคะ ด้วยความอ่อนโยนนะจับไม้จับมือกันไปนะคะพี่ๆน้องๆเรามา ทำความรู้จักเรามาในช่องเราแล้วก็ มิตรไมตรีอันดีงามเราก็ยินดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะคะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะน้องๆที่เข้ามาเยี่ยมมายามก็ยินดีนะคะยินดีเสมอค่ะที่จะอ่า ช่วยเหลือซึ่งกันและกันตรงนี้นะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือ นะเราไม่ทิ้งกันนะคะมีอะไรเราช่วยเหลือกันแบ่งปันกันเล็กสิ่งเล็กๆน้อยๆ พี่อาจรู้หนึ่งอย่างน้องอาจรู้สองรู้สามนะคะเนี่ยอย่างเอามาเก็บมาฝากเห็นไหม เห็นแม่คะนิ้งไหมแม่คะนิ้งยอดยอดใบข้าวน่ะสวยไหม วันนี้มันวันที่สิบห้าเอ้ยวันที่สิบเอ็ดมีนาแล้วทุกท่านแม่คะนิ้งก็ยังมีอยู่บนยอดหญ้าหรือยอดข้าวเนาะยอดใบข้าวตรงนี้นะ แล้วก็เก็บมาฝากคืออยู่ในบริเวณข้างข้างบ้านแอดนี่แหละนะจะอยู่ตรงนี้นี่เอง มันก็ เป็นธรรมดาแหละออกไปเก็บแป๊บๆเนาะก็ขอบคุณนะคะ ที่ยัง มาชื่นชมวิว แวะมาชมวิวแบบธรรมชาติที่เก็บเอามาฝากตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มามาเยี่ยมมายามแอดด้วยดีเสมอมานะแล้วก็แอดก็จะกลับไปหาพี่ๆน้องๆเราไม่ได้เข้าห้องใครก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะช่วงนี้ก็ ยังวิ่งมาราธอนอีกบ้านหนึ่งนะคะ ก็เริ่มต้นใหม่นะนับหนึ่งใหม่แต่ก็ไม่เป็นไรนะขวัญและกำลังใจเราค่อยๆเดินเดินไปทีละก้าวกินข้าวทีละคำไปนะ นี่ตะวันโด่งสายแล้วก็ยังไม่ได้อะไรรองท้องสักอย่างก็เลยออกมาเก็บคลิปก่อนเนาะประมาณเนี้ยนะแล้วหลังจากอ่าปล่อยพรีเมียร์เก้าโมงเก้านาทีเป็นต้นไปแอดก็จะ อ่า จะเตรียมตัวทานข้าวนู่นนี่นั่นแล้วก็จัดการเรื่องส่วนตัวไปนะซักพงซักผ้าอะไรก็ว่าไปเก็บกวาดบ้านนะแล้วก็ที่เหลือก็จะ เที่ยงเก้านาทีก็เริ่มแล้วนะพอดีจะสงสัยจะได้กินข้าวมื้อเดียวเนี่ยก็จะตั้งไลฟ์ขึ้นอีกสองชั่วโมงนะถัดไปเนี่ยนะ ก็ถัดไปก็จะขึ้นอีกสองชั่วโมงนะทุกท่านคะเก็บสะสมเวลาไปยาวๆวิ่งมาราธอนนะ ขอกำลังใจนิดหนึ่งนะทุกท่านพี่ๆน้องๆเราเหมือนเดิมเนาะ ที่เราไปมาหาสู่กันเราจะไม่ทิ้งกัน นะเราไปไหนเราเสมอต้นเสมอปลายเราก็ไม่แบบเวลาบางครั้งก็อ่าเวลากระชั้นชิดก็ห่างหายไปนิดหนึ่งก็อย่าถือสาอย่าโกรธอย่านอยกันนะคะทุกท่านค่ะ แอดก็วิ่งวิ่งไม่ค่อยทันหรอกประมาณนี้นะก็สู้ๆกันไปนะคะทุกท่านค่ะ กำลังใจขวัญและกำลังใจก็โอเคนะคะช่วยๆเหลือกันไปนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกเลิฟนี่แอดก็เก็บผักบุ้งนะ เก็บผักบุ้งไปพลางๆนะทุกท่านค่ะนี่เลยค่ะน่าจะมีสอง อี พี นะ อี พี นี้นะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเยี่ยมเยือนตรงนี้นะ ขวัญและกำลังใจอยู่ที่ พี่ๆน้องๆมาเยี่ยมมายามกันเนาะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันอย่างตอนเช้ามา แอดลงไลฟ์ปุ๊บก็ไปเยี่ยมบ้านลุงข้างบ้านนะลุงลุง ลุงนอกรั้วนะลุงเลาะนอกรั้วนะลุงลับๆล่อๆอยู่นอกรั้วนะ คือลุงข้างบ้านนะแต่พี่จงตั้งชื่อให้เป็นลุงไก่นะลุงไก่ขันพร่ำเพรื่อประมาณนั้นนะ <laughs> เราก็หยอกล้อกันไปสนุกสนานในช่องไปนะคะทุกท่านค่ะ เราไม่ถือสากันนะเราไม่ถือโกรธเคืองกันนะเราเล่นหยอกล้อกันไปสนุกสนานนะ อ่าเพื่อความบันเทิงนะคะก็หยอกล้อกันไปเนาะ ขวัญและกำลังใจจะอยู่ที่พี่ๆน้องๆเราอย่าถือสากันอย่าโกรธกันอย่าน้อยกันก็แค่นี้แหละเนาะน้ำใจอันงดงามของเราก็ยังรักษาตรงนี้ไว้นะ เยี่ยมเยือนกันเสมอต้นเสมอปลายนะคะแล้วก็หลังจากลง คลิปวิ่งมาราธอนยาวๆไปก็จะส่งของเอ่อของไปให้ย่าทวดนะคะ ให้ย่าทวดรอรับนะคะคือจะเอาไปสืบพันธุ์ เม็ดถั่วนะเขาเรียกตระกูลถั่วเนาะก็เป็นถั่วแปบนะทุกท่านคะ แล้วก็จะพูดไปอย่างนี้เรื่อยๆๆจนกว่าคลิปนี้จะ อ่า จะจบนะคะนี่เห็นไข่อะไรไหมคะข้างหน้า ไข่อะไรคะ ไข่หอยค่ะย่าจ๋าหอยหอยใหญ่หอยน้อยหอยเล็กหอยกาบหอยอะไรไม่รู้ หอยใหญ่หอยน้อยเหมือนบอสพูดนั่นแหละหอยอะไรก็ไม่รู้เนาะ อ่าแอดก็ไม่เข้าใจไม่ไม่รู้ไม่เข้าใจแล้วก็กินไม่ได้ด้วยหอยทุกชนิดนะ เนาะแต่แม่แม่แม่พวงก็อยู่ตรงนี้แหละแม่พวงระยะก็มีสองพวงนะพวงซ้ายพวงขวาก็นั่นแหละเดินแบบห้อยๆตรงเตงมั่งไม่ตรงเตงมั่งกระชับมั่งไม่กระชับมั่งเนาะประมาณเนี้ย เต่งตึงมั่งหย่อนยานมั่งก็เป็น ช่วงระยะเนาะช่วงระยะห้วงเวลานะ เขาเรียกอะไรห้วงเวลาในนั้นๆเนาะ ด้วยวัยสวด้วยก็แล้วกันเนาะแต่ก็ไม่ถึงกับตรงเตงกันน่าเกลียดนะทุกท่านค่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกเลิฟที่มาแวะชม เยี่ยมชมกันแบบธรรมชาติเก็บมาฝากนะทุกท่านค่ะ นั่นเห็นไหมมันเคี้ยวชอุ่มไปหมดมันมองแล้วมันชื่นตาชื่นใจชื่นไปหมดนะต่ออายุให้เราเนาะมีลมหายใจที่สะอาดสะอาดนะคะ ลมหายใจสะอาดสะอาดนี่แหละเราไปมองทางไหนก็คิดบวกคิดบวกเนาะมีแต่พลังบวกพลังบวกมันก็ ไปทางไหนมันก็ชื่นชมชื่นใจชื่นสดชื่นไปหมดอ่ารอบข้างนะอันนี้ก็ เป็นธรรมดานะ ใครที่แว้นเก่งๆนะ อยากพักก็พักเด้อแอดก็ขอให้มาสักห้านาทีสิบนาทีหรือว่าแป๊บๆก็ได้เนาะเอาที่ความสะดวกสบายของทุกท่านนะใครจะไม่ได้มาตอนตอนที่ปล่อยก็มาตอนหลังบ้านก็ได้อะไรก็ได้เนาะ ให้รู้ว่าเอ่อเราไม่ทิ้งกันก็พอแล้วนะคะทุกท่านค่ะอันนี้ก็คือเราต้องพักผ่อนนะคะเราไม่ใช่ตะบี้ตะบานไปนู่นไม่นั่นไม่ถึงไม่ไม่ได้พักผ่อนเลยนะเมื่อคืนนี้ก็ คุยกันว่าเออบ้านเนี้ยจะลดเวลา จะลดเวลาเหลือแค่นั้นแค่นี้โอเคไหมมันเหนื่อยเนาะไหนจะเก็บคลิปมาโหลดคลิป ตัดนู่นตัดนี่มันก็กินเวลาไปนะพวกนั้นค่ะมันก็ ยืดเยื้อไปมันก็ มันเหนื่อยนะบอกตรงว่ามันเหนื่อยบอกตรงๆว่าเหนื่อยนะ เราอยู่ตรงนี้มา มานานแสนนานเราจะรู้ว่าไอ้ทำช่องมีช่อง มันเหนื่อยขนาดไหนนะแต่เราก็ต้องทำใจเราต้องสู้ใจเราต้องนิ่งเราจะอยู่ตรงรักจะอยู่ตรงนี้ก็ต้องใจสู้นะคะ เหมือนกันทุกๆช่องเห็นน้องๆเขา วิ่งกันแว่นกันเราก็เห็นแล้วก็สดชื่นนะน้องๆเขาไม่ทิ้งกันนะเราไม่ทิ้งเขาเขาก็ไม่ทิ้งเราอันนี้น้ำใจอันงดงามของเราก็ก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกท่านค่ะ แอดก็ดีใจเนาะที่น้องๆเขามาเยี่ยมยามเราเราก็ไปเยี่ยมยามน้องอันนี้มันเป็นเรื่องปกติที่เราต้องดูแลน้ำใจซึ่งกันและกันนะด้วยดีตลอดมา เรา สัญญาใจนะเราจะสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายกันอย่างนี้นะ น้ำใจแบบนี้มันหาได้ยากในโลกโซเชียลแต่เราก็ยังคงรักษานะ รักษาน้ำใจอันงดงามเอาไว้กัน ให้นานๆและสืบกันไปตลอดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ทุกคนทุกท่าน ทุกช่องต้องการนะไม่ว่าช่องเล็กช่องใหญ่ช่องน้อยเขาก็ต้องการกำลังใจนะ กำลังใจสำคัญที่สุดใช่ไหมทุกท่านคะ ใช่ไหมเอ่ยไม่ได้บ่นนะอันนี้พูดให้ฟังนะ ไม่ได้บ่นอะไรสักอย่างแอดก็ อยากพูดอยากเล่าอยากอืม ความในใจมีอะไรเราพูดเนาะลูกพูดในในในฐานะพี่ๆน้องๆกันเนาะเราไม่น้อยกันเราไม่เคืองกันเราก็ไม่ ไม่ไปบูลลี่นู่นนี่นั่นกันเราก็อยู่แบบถนอมน้ำใจกันนะซึ่งกันและกันดูแลซึ่งกันและกัน อันนี้มากกว่าที่เราจะต้องแคร์หรือว่า ใส่ใจซึ่งกันและกันแอดชอบความรู้รักสามัคคี ตรงนี้ ที่สุดไม่ว่าจะอยู่ในองค์กรหรือว่า ครอบครัวหรืออะไรประมาณเนี้ยเนาะ แอดก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหน เนาะหลังเกษียณไม่มีอะไรเราก็มาเปิดช่องตรงนี้แหละเปิดช่องเป็นสื่อนะเป็นสื่อนะ เป็นสื่อเราก็ค่อยๆเดินไปทีละก้าวกินข้าวทีละคำมีอะไรเราก็เอามาแบ่งปันกันเนาะทุกท่านคะใครมีวิวสวยๆงามๆหรือใครมีอะไรมาแบ่งปันพวกเรายินดีเสมอค่ะ พวกเราจะมีอะไรเราก็จะจับไม้จับมือนะ ใครขึ้นไลฟ์เราก็ไปช่วยเป็นขวัญและกำลังใจ ไปทักไปทายกันฉันพี่ฉันน้องเนาะ มีอะไรก็แบ่งปันกันลงมา เล็กๆน้อยๆความรู้เล็กๆน้อยๆใครใครรู้อะไรก็อยากกักนะเอามาแชร์กันเอามา เอามาให้ความรู้แบ่งปันกันดีกว่าเนาะ พี่อาจรู้หนึ่งน้องอาจรู้สองเหมือนกันที่บ้านที่ว่าวิ่งมาราธอนเหมือนกันเคยพูดมาหลายรอบแล้วแหละว่าอันนั้นไม่ต้องนะอันนี้ไม่ต้องนะทำอย่างนี้นะอย่างนั้นนะ อ่าต้องต้องไปตรงนู้นตรงนี้อ่าคำแนะนำมันจะมี มันจะมีทุกอย่างแหละ มันจะมีทุกอย่างแล้วน้องน้องรุ่นหลังเขาก็จะได้เก็บไปคิดเออเราเป็นเราเป็นพี่พี่ที่เดินผิดพลาดมาเราก็จะอยากแบ่งปันตรงนี้ผิดพลาดคือเป็นครูนะอันไหนที่เราพูดได้ที่เรารู้เราจะแบ่งปันเราก็แบ่งปันไม่ใช่ว่าเราจะรู้ทุกอย่างเราจะฉลาดไปทุกอย่างไม่ใช่นะคะ คนเราความสามารถไม่เท่ากันนะนะอันนี้ก็ยอมรับ ของแต่ละคนนะนะประมาณนี้เนาะวุฒิภาวะของทุกคนมันก็ต่างกันเนาะ วัยวุฒิวัยวุฒิคุณวุฒิเราก็ เราก็ต้องแยกไว้ตรงนั้นนะเราไม่ว่ากันเนาะเราเป็นเพื่อนกันได้นะเราเป็นเพื่อนกันสามสามวัยเราได้เนาะ อย่างวัยวัยรุ่นโอเควัยกลางคนวัย วัยทำงานวัยชราเราเป็นเพื่อนกันได้ปรึกษาหารือกันได้ นะคะเราจะ เราจะไม่แยกแยะอันนี้เป็นเพื่อนไม่ได้นู่นเนี่ยนะเอาก็เคารพสิทธิ์กันไปลูกหลานจะเรียกแม่ก็ได้เรียกยายก็ได้เรียกพ่อเรียกแม่ได้หมดอะนะถ้าสดชื่นก็จัดไปค่ะ เนาะอย่างวัยสวนี่เราก็ อ่าลงมาเล่นตรงนี้เราก็ถือว่าเราโชคดีแล้วนะเราจะไม่เป็นโรคอัลไซเมอร์จะไม่ไม่เป็นโรคซึมเศร้าและจะไม่เป็นผู้ติดเตียงหรือสมองฝ่อประมาณนี้เนาะจะไม่เป็นอัลไซเมอร์ก็คือฝึกฝนอ่าสมองให้ลื่นไหลให้มีความจำอย่างน้อยๆมันก็มีเบลอบ้างแหละแต่มันไม่ไม่เป็นอัลไซเมอร์ถ้าอัลไซเมอร์นี่ใช้ไม่ได้แล้วนะทุกท่านกะจะหลงบ้านหลงที่หลงไปหมดอะนะกินข้าวก็ยังไม่ได้กินอาบน้ำก็ยังนู่นนี่นั่นเผลอไปก็หลงออกจากบ้านก็นั่นก็เรื่องใหญ่เลยแต่พวกเรามาอยู่ตรงนี้มาฝึกอารมณ์ตรงนี้มาฝึกทักษะตรงนี้ สมองที่เราเคยทำงานเราอย่าหยุดนิ่งนะเวลาเราเกษียณมาเรามีหาอะไรนะงานกิจกรรมเล็กๆน้อยๆทำอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะจะจะได้พัฒนาสมองเรา แล้วก็เลือดลมที่ สูบฉีดในร่างกายเราอะไปสู่ไปสู่หัวใจเลี้ยงสมองมันก็ เป็นอารมณ์ที่บริสุทธิ์นะ นะอันนี้อันนี้สำคัญที่สุดเนาะมันจะบ่งบอกถึงผิวพรรณใบหน้าของเราอะนะแต่แต่อย่างพวกแอดก็ก็ไม่ทันแล้วแหละเนาะมันวัยจะใกล้ฝั่งแล้วแหละ ใกล้ฝั่งก็รู้เอาเริ่มมันเลยเลขหกไปแล้วค่ะลูกท่านลูกๆจ๋านะอันนี้ก็ ถ้าเรายังเป็นวัยรุ่นวัยทำงานอะเนาะต้องต้องแบ่งใจซึ่งกันและกันเราเป็นมิตรภาพที่ดีๆต่อกันได้นะ อ่าริมฝีปากเราอะมุมฝีปากเราอะแค่แสยะยิ้มแค่นั้นแหละเออสร้างมิตรไมตรีได้แล้วนะแต่ถ้าหน้าบูดบึ้งมันก็ใครๆก็ไม่อยากรับนะ ไม่ว่าสังคมชั้นไหนๆอะนะประมาณนี้เนาะคนเรามันก็อ่าเขาเป็นตัวตนของเขาเราก็ไม่ต้องไปก้าวก่ายเขาเนาะประมาณนี้เนาะถ้าเขาเป็นคนแบบนั้นเราก็อยู่ได้เราก็อยู่เราอยู่ไม่ได้เราก็ถอยออกมาก็แค่นั้นเองนะทุกอย่างทุกอย่างเราไม่ต้องไปต่อไม่ต้องไปต่อกรมันจบที่ใจเรา เราทำอะไรสบายใจดีที่สุดค่ะอย่าไปต่อกรอย่าไปสาดสีอย่าไปสาดสีใส่กันซึ่งกันนะมันไม่ได้มันไม่ได้อะไรนะพูดถึงที่ผ่านมานะ เนาะแม่ๆอยู่ตรงนี้ก็ผ่านมาหมดแล้วแหละเนาะมีทุกอย่างอะสามรสสามสไตล์สามโอ้เยอะกว่าสามอีกเจอมาตลอดอะนะแต่เราต้องเข้มแข็งหนักแน่นและเข้มแข็ง มุ่งมั่นพัฒนาช่องเราให้ดี อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ต้องไปนู่นนี่นั่นไม่ต้องเอามาใส่ใจนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบที่ใจเราจบที่ใจเราคืออะไรใครจะพูดอะไรก็ช่างอย่าเก็บมาเป็นพรหมวิหารสี่นะ พรหมวิหารสี่คืออะไรเพิกเฉยนะกระทบกระทั่งนะ ทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยวาง พรหมวิหารสี่ก็เพิกเฉยใครจะทำอะไรก็ได้นะพรหมวิหารสี่เห็นไหมพรหมสี่หน้านะเห็นไหมไปศึกษาเอาเด้อ ต้องวางเฉยอุเบกขาทุกสิ่งทุกอย่างนะ ถ้าเราไม่อุเบกขาถ้าเราเหวี่ยงมันก็จะเบี่ยงไปอย่างนั้นแหละนะไม่มีที่สิ้นสุดมันไม่ได้อะไรนะ มันได้สุขภาพจิตที่แย่ถ้าเราปล่อยวางเฉยเรามีความสุขอยู่ตรงนี้ก็เฉย เนาะใครจะพูดอะไรก็เขาไม่เหนื่อยก็ปล่อยพูดไปสักวันเขาก็หยุดเองประมาณนั้นเนาะถ้าเราเราเราโดนแซะโดนอะไรตรงนั้นเราวางเฉยพวกท่านคะ เนาะวันเวลาเท่านั้นอ่ะมันจะ เอ่อมันจะกลั่นกรองเนาะคัดกรองคนที่ดีๆคนที่มี มนุษยสัมพันธ์ที่ดีคนที่มีน้ำใจเอื้ออาทร มันจะหลั่งไหลมาเองนะท่านไม่ต้องไปขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือลงใต้ไปขนขวายหานะอันนี้ก็คือเรื่อง เรื่องจริงอะนะอ่าแอดก็ฝากไว้ตรงนี้นะลูกๆหลานๆนะจับไม้จับมือกันลมหายใจสะอาดสะอาดนะ ก็ก็คอย take care ดูแลกันไปเนาะอ่ารุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานเรามีอะไรเรามาแบ่งปันอย่างอย่างอย่างวัยสวเนี่ยมันไม่ได้ฉลาดทุกเรื่องไปหรอกบางทีไปไม่เป็นนะนะโลกโซเชียลอ่ะอ่าเราก็เรียนมาน้อยเนาะคนแก่ก็ไม่ได้จบปริญญงปริญญาอะไรสูงหรอกประมาณนี้ นะ ภาษาอังกฤษก็ยังไม่แข็งแกร่งไม่แข็งแรงเออภาษาปากีสอะนะอืมประมาณนั้น เราก็ยังพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญนะ อ่าคลิปนี้ก็จะยาวนิดหนึ่งจะบ่นยาวนิดหนึ่งก็คืออยากพูดนะอยากพูดอยากอ่าระบายออกมาว่าสิ่งที่เราอยู่ด้วยกันตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีเรามาสร้างสรรค์คุณงามความดีมีอะไรมาแบ่งปันพัฒนาช่องเรานะประมาณนี้ ไม่ได้เย่อหยิ่งอะไรหรอกอ่า ใครเข้ามาเราก็ยินดีเปิดประตูรับทุกท่านทุกคนด้วย อ่าด้วยใจแบบ เหมือนแม่น้ำคงคาเลยอันเนี้ยนะ อืมใครอยากรู้อะไรมาถามนะ พ่อแม่พี่น้องพี่น้องอาจรู้หนึ่งรู้สองแล้วก็มาแบ่งมาแชร์กันอันเนี้ย เรามีอะไรเรามาแชร์กันเหมือนกัน ทุกท่านทุกคนความรู้ความสามารถของเรามันไม่เท่ากันเราต้องเข้าใจกันตรงนี้ เราไม่ใช่รู้คนเดียวรู้คนเดียวอวดฉลาดคนเดียวมันก็ไม่ใช่นะสักวันสะดุดขาตัวเองล้มนั่นแหละ พอรู้สึกตัวก็นู่นหน้าขมำไปแล้ว หงายหน้าขึ้นมามีทั้งเลือดมีทั้งจมูก มีแต่เลือดนะ ดินกลบจมูกนู่นนี่นั่นทั้งเลือดทั้งโอ้เนาะมันลองนึกนึกภาพดิมันไม่ได้อะไรมันเจ็บตัวซะเปล่าๆนะทุกท่าน แต่ต้องมีอะไรเราต้องพึ่งพาอาศัยการพูดคำพูดอะคำพูดอะดีๆนะ คำพูดดีๆให้ให้คนที่ฟังรับฟังมันก็สดชื่นเนาะไม่ได้ ไม่ได้โอ้ยเขาพูดอันนั้นแล้วคนอื่นออกไปแล้วเขาจะไปคิดนู่นนี่นั่นเราไม่ต้องมีอย่างนั้นเราไม่อยากให้อารมณ์บูดตรงนั้นเราอยากให้เอาทุกวันนี้ก็ขอแค่ลมสะอาดผ่าน ปลายจมูกเราผ่านจิตใจของเราเราก็ชื่นใจแล้วแหละแค่นี้นะ แล้วก็จะผ่านไปนะนี่ไปเก็บผักบุ้งค่ะ นี่เห็นไหมเก็บผักบุ้งมาเอามาไว้ตรงนี้แหละ ก็รอบข้างเรามีอะไรก็แค่นี้แหละถ้าเราทำอะไรมีความสุขก็ทำไปทุกท่านค่ะทำไปเด้อความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราขวนขวายมานะบางทีทั้งชีวิตอืมบางที หาตัวตนเองยังไม่เจอว่าเอ๊ะเราชอบอะไรเราอยู่ตรงไหนเราชอบอะไร ทำอะไรก็ได้ถ้าเรามีความสุขนั่นคือ ความพอใจของเราพึงพอใจที่สิ่งที่เรามีอยู่นะอย่าไปขวนขวายอย่าไปมองคนที่สูงกว่าเรามันจะ มันจะอึดอัด เนาะมันจะ ด้อยค่าตัวเองอ่ะมันมันไม่ใช่แหละนะ เราต้อง อยู่กับตัวเราให้ได้นะ เราต้องอยู่อยู่ให้เป็นเย็นให้พอตรงเนี้ยมากกว่าตรงนั้นค่ะ สิ่งดีๆจากลมหายใจของเราเนาะพูดต่อๆกันไปอ่ะพูดทีไรมันก็จำได้นะถ้าพูดโกหก หลอกคนอื่นหลอกได้แต่หลอกตัวเองหลอกไม่ได้นะทุกท่านค่ะ อันเนี้ยแอดก็อยู่ตรงนี้มานานนานเนาะสิ่งอะไรที่หลายๆอย่างอ่ะสิ่งที่พูดได้ก็พูดได้สิ่งที่พูดไม่ได้เอาที่มันสร้างสรรค์เราก็พูดได้อันที่ไม่สร้างสรรค์เราปล่อยทิ้งปล่อยวางทิ้งไปลงแม่น้ำคงคาไปเลยประมาณเนี้ยเนาะให้มันปล่อยผ่านไปมันเหมือนกับ มองให้เป็นธาตุอากาศ สิ่งที่มันผ่านมามันกระทบกระทั่งแล้วเราก็แค่เซเสียหลักเหมือนพายุ พายุมันพัดผ่านมาเราเซไหม แล้ววันเวลาแค่นั้นละมันจะช่วยเรา ขจัดปัดเป่า ตรงนั้นอะให้ให้มันเป็นเรื่องเล็กๆให้มันผ่านไปคือเรื่องเล็กๆไม่ต้องไป ไม่ต้องเอามาเก็บใส่ใจสักวันวันเวลามันก็จะคัดกรองทุกสิ่งทุกอย่างออกจากใจเราไปเอง นะยิ่งอายุยิ่งมากนี่ยิ่งนับวันยิ่งดูลูกดูหลานเติบโตมาแทนอายุเราตรงนั้นตรงนั้นก็แค่ชื่นใจก็แค่นั้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่าง มันอยู่ที่ใจเราเองตัวเราเอง เราจะเลือกตรงไหนให้เรามีความสุขถ้าเราไม่มีความสุขก็อย่าไปทำตรงนี้มากกว่าอย่าไปทำอย่าไปฝืน นะเหมือนเหมือนกันเหมือนกับข้าวแหละถ้าเราไม่ชอบอย่าฝืน กินเผ็ดไม่ได้ก็ไปกินเผ็ดอันนี้ฝืนตัวเองแล้วนะหลอกตัวเองแล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าหลอกอยู่กับตัวเองให้ได้ทำให้ได้อยู่ อยู่ให้เป็นตัวของตัวเอง มากที่สุด ให้มากที่สุดจะดีที่สุด อันนี้มากกว่า มีอะไรทำความสุขไปอะไรก็ได้ เราทำไปแล้วเราสบายใจ ทำไปเถอะทุกท่านค่ะ อย่ากักอย่านั่น ไม่ต้องไปนู่นนี่นั่นนะ เราทำอะไรคุณงามความดีอะไรเราทำไปทำไปเถอะ เราไม่ไปเบียดเบียนใครก็ถือว่า ดีที่สุดแล้วแหละนะ อย่าไปเบียดเบียนซึ่งกันและกันมีอะไรเรามาแบ่งปันเรามาแชร์กันตรงนี้ เรา เราให้กัน จะดีที่สุดนะ มีอะไรมาแบ่งปันกัน ความคิดสร้างสรรค์ สนุกสนานหยอกล้อกันไปมันสนุกสนานแค่นี้ มันก็มีความสุขแล้วแหละ ชีวิตใช้ชีวิตวันๆ ให้มันมีแต่ ความบันเทิง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน สำคัญที่สุดตรงนี้นี่เอง แอดก็ชอบ ชอบนะ ชอบที่ว่า เออ ชอบแบ่งปันนู่นนี่นั่น อันเนี้ย เป็นเรื่องที่เราต้อง อ่า ปฏิบัตินะ จะสืบทอดแล้วก็ถ่ายทอดให้น้องๆรุ่นหลังๆ ให้รับรู้ว่า เออ เป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ ตรงนี้นะ ตรงนู้นนะ ประมาณนี้เนาะ อือฮึ แล้วก็เดี๋ยวก็จะแพ็คของแล้วก็หากล่องก่อนค่ะ เพราะกล่องของน้องอ่ะ กล่องของน้องบางทีก็ไม่มีไซส์ที่เราต้องการอ่ะนะ บางทีเราก็เอารีไซเคิลเนาะ บางทีมีอะไรถ้าเราประหยัดได้ ถ้าเราทำได้ เราทำอะไรให้มันมีประโยชน์ เราก็ทำไป อันนี้เหมือนกัน นะ ใช้ของอย่าใช้ของแบบฟุ่มเฟือยนะ เงินทองมันหายากค่ะ สมัยนี้นะคะ หายากเป็นอย่างยิ่ง เรามีอะไรเราก็ ค่อยๆประหยัด ประหยัดเอา อดออม อดกลั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะผ่านไปนะทุกท่านค่ะ นี่แอดก็หาของเนาะ หาของหากล่องจะแพ็คนะ ของน้องมันไม่มี น่าตรงนี้น่าจะโอเคแล้วแหละ เดี๋ยวไปทดสอบดูก่อนนะคะ นะ เรามีอะไรเรามาแบ่งปัน แอดก็นั่น เดินไปออกกำลังกายนะ เหมือนเราออกกำลังกายเราอยู่ตรงเนี้ยเหมือนกัน เดินไปเดินมาอย่างนี้แหละ หาของหาอะไรไปนะ มันก็มีความสุข มีความสุขไปนะนั่น ทำไปเถอะ เราทำอะไรไม่เบียดเบียนคนอื่น ก็ถือว่า ไม่บาปนะ ทำตรงนี้ ตรงทำตรงนี้ให้ดีที่สุดกันแล้วกันเนาะ ก็ มันมีความสุขกันแหละ วันๆเราทำอะไร แค่ลมหายใจเราสะอาด แค่นั้น แค่นั้น มันก็ได้ละ สุขภาพใจ สุขภาพจิต ทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยใจ อันนี้เรื่องสำคัญที่สุด มันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลย เราต้องดูแลซึ่งกันและกันตรงเนี้ย ลมหายใจของเรา ถ้าวันไหนถ้าเราโกรธเคืองสิ นะ มาทั้งแพ็กเกจอะนะ ถ้าสูงวัยนะ สูงวัยคืออะไร มาทั้งแพ็กเกจอะ ความดันเบาหวาน โรคหัวใจมาหมดอะนะ ไขมันนู่นนี่นั่นอะนะ หาเงินหาได้เท่าไหร่ก็นู่นเอาไปทุ่มให้ นะ ค่าเภสัชทั้งหมดอะ อืม ค่าบุคลากร ค่ายา ค่าอุปกรณ์ โอ้ เยอะแยะนะทุกท่านค่ะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่ ที่ไม่ควรนะ ไม่ควรที่ว่าจะเอามา เอามาใส่ใจของของเราเนาะเล็กๆน้อยๆมองผ่านได้ก็มองผ่านนะทุกท่านค่ะ พอเราอายุเลอะเยอะแล้วเราก็จะคิดได้นะมีสิ่งดีๆเราก็จะมาแบ่งปันให้ลูกให้หลาน ไม่ต้องอะไรไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องอะไรมากมายไปกว่าความจริงใจและความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ใจของเราอ่ะ คือเป็นสิ่งที่ คงกระพันนะถ้าเรา หลอกพูดหลอกอะไร เราพูดอะไรไปนะ มันหลอกอ่ะมันหลอกมันจำไม่ได้หรอกแต่ถ้าเรา